แต่ยูนิเธอคือสาวเกาหลี ผู้เป็นทั้งคนติดบ้าน และนักผจญภัยในคนเดียวกัน แม้จะรักมุมสงบส่วนตัว แต่ก็พร้อมออกเดินทางคนเดียวเพื่อท้าทายโลกกว้าง ทั้งทริปสบายๆ และการผจญภัยสุดขั้ว เธอไปในทุกที่ด้วยจังหวะของตัวเธอเอง และในตอนนี้เธอมาถึงสนามบินฮานอยแล้ว หลังจากที่เดินทางมาจากซาปา และจะบินมากรุงเทพวันนี้ต่อเลย เมื่อเธอมาถึงที่พักโรงแรมในกรุงเทพแล้ว เธอเล่าว่า เธอตัดสินใจเลือกโรงแรมแห่งนี้ในกรุงเทพ เพราะเชื่อมั่นในรีวิวที่ต่างชื่นชมถึงเรื่องความสะอาด และเมื่อมาถึงเธอก็ไม่ผิดหวังเลยแม้แต่น้อย ทุกอย่างสะอาดหมดจดสมคำร่ำลือจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้น ราคา 60,000 วอนยังครอบคลุมทั้งภาษีและอาหารเช้าด้วย ทำให้การพักผ่อนครั้งนี้ทั้งคุ้มค่าและมอบความรู้สึกสบายใจ เหมือนได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านของตัวเองเลย จนเธอต้องยกให้เป็นที่พักที่น่าประทับใจที่สุด ต่อมาระหว่างที่เดินฝ่าสายฝนโปรยๆออกไปหาอะไรทาน เธอชื่นชมความสะอาดและความเงียบสงบของย่านสุขุมวิท เธอเล่าว่าตั้งแต่มาถึงเมืองไทยแทบไม่ได้ยินเสียงแตรรถเลย ซึ่งถูกใจเธอมาก เพราะเป็นคนไม่ชอบความวุ่นวายเสียงดัง หากเป็นที่เวียดนาม ป่านนี้คงปวดหูและสะดุ้งตกใจไปแล้ว ความสงบของที่นี่ทำให้เธอรู้สึกดีและผ่อนคลายเป็นพิเศษ สุขุมวิทแห่งนี้ไม่เพียงแต่สงบและน่าอยู่ แต่ยังเต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจ ช่างเป็นความแตกต่างที่เธอหลงไหลและน่าประทับใจจริงๆ เมื่อเธอมาถึงห้างสรรพสินค้าและได้เดินเข้าไปข้างใน ก็เหมือนได้หลุดเข้าสู่ดินแดนแห่งอาหารทันที มีแต่ของน่ากินเต็มไปหมดเลย มีทั้งราเมงและแฮมเบอร์เกอร์ มีให้เลือกจนตาลายเลย ที่นี่มันสวรรค์ชัดๆ ราวกับได้พบดินแดนในฝัน ความสุขของเธอคือการได้เดินเล่นไปเรื่อยๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยของอร่อยมากมาย เธอรู้สึกว่าการได้ใช้เวลาอยู่ในห้างนี้คือความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการจริงๆ และในวันนี้เธอเลือกเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น พอเข้ามาแล้วเหมือนได้อยู่ในโลกส่วนตัว แบบนี้มันฟินอย่างบอกไม่ถูก จริงอยู่ที่เธอหลงไหลในรสชาติอาหารไทย แต่ในวันที่เหนื่อยล้าเช่นนี้ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่า การได้เลือกกินของที่อยากกินจริงๆ และสำหรับเธอแล้ว อาหารญี่ปุ่นคือการเยียวยาที่ดีที่สุดเสมอ
เมื่ออาหารมาเสิร์ฟ เธอได้เอ่ยชมถึงความงดงามของการจัดวางที่ช่างน่ารับประทาน โดยเฉพาะสลัดชุดใหญ่ที่ดูดีเกินคาด การได้ทานอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆ มันเป็นความสุขที่รู้สึกได้ถึงความอิ่มเอมใจอย่างแท้จริง ยิ่งเมื่อได้เห็นซูชิโรกุ้งที่สั่งมา เธอก็รู้ทันทีว่านี่คือความสุขที่แท้จริง และทันทีที่ได้ลองชิม เธอก็ถึงกับนิ่งไป เพราะมันอร่อยจนบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ ทำได้เพียงหลับตาพริ้มซึมซับกับรสชาติ พร้อมกับยกนิ้วโป้งให้ เป็นคำยืนยันในความสุดยอดของรสชาติ หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้ว เธอก็พูดด้วยรอยยิ้มถึงการเดินทางจะเหนื่อยมาก แค่ได้มีเวลาดีๆแบบนี้ก็รู้สึกคุ้มค่าแล้ว และเป็นมื้อที่ทำให้เธอมีความสุขที่สุดเลย พอเธอออกมาจากร้านอาหาร เธอก็เดินเล่นชิลๆต่อ เธอชอบมากที่ห้างนี้คนไม่เยอะ ไม่วุ่นวายเลย เป็นอะไรที่เหมาะกับการมาเดินช้อปปิ้งสุดๆ โดนใจเธอเต็มๆ มันสนุกสนานเป็นอย่างมาก เดินเพลินจนลืมเวลาไปเลย หลังจากเธอออกมาเดินริมถนนนอกห้าง เธอสังเกตเห็นบางอย่างแล้วพูดขึ้น น่าแปลก ที่นี่ก็มีมอเตอร์ไซค์วิ่งกันเต็มไปหมด แต่กลับไม่มีเสียงแตรให้ได้ยินเลย ทันทีที่กลับมาถึงห้องพัก เธอทิ้งตัวลงบนเตียงนอนนุ่มๆ พร้อมกับถุงช้อปปิ้งในมือ ความรู้สึกเปี่ยมสุขเมื่อได้อยู่ท่ามกลางห้องพักที่สะอาดน่าอยู่ และอาหารเลิศรสเช่นนี้ การได้อาบน้ำอย่างสดชื่น แล้วปล่อยอารมณ์ไปกับเสียงเพลง ลิ้มรสขนมหวาน แล้วนอนหลับอย่างเต็มตื่น นี่แหละคือการผ่อนคลายที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว และเช้าวันถัดมาเป็นอีกหนึ่งเช้าที่แสนวิเศษ เธอเพลิดเพลินกับอาหารเช้าที่มีให้เลือกทั้งสลัดบาร์และกาแฟแก้วโปรด แม้จะมีเมนูข้าวและอาหารอีกหลายอย่าง เธอเลือกมา3อย่างที่เธออยากกิน เธออยากกินแซนด์วิชและไข่ดาว เพราะความหลงใหลในขนมปังเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่ทำให้เธอประทับใจที่สุด คงเป็นความเงียบสงบของที่พัก ที่นี่สะอาดและเป็นส่วนตัวมากจนน่าทึ่ง บรรยากาศของที่พักก็เงียบสงบ ทำให้ค่ำคืนที่ผ่านมา เธอได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม และหลับสนิทอย่างแท้จริง
ซึ่งเรื่องราวภายในคลิปนี้แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของความสุขเล็กๆ ที่สามารถชดเชยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และเปลี่ยนให้มื้ออาหารธรรมดากลายเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุด มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย เรามาส่องคอมเมนต์จากเพื่อนๆกันดีกว่า ว่าจะพูดถึงคลิปนี้ว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า หวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาดีๆ ในประเทศไทยนะ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ความเจ็บปวดที่ฉันได้รับในเวียดนามกำลังได้รับการเยียวยาที่ประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า อาหารไทยอย่างผัดไทย ต้มยำกุ้ง และปูผัดผงกะหรี่ก็ขึ้นชื่อเช่นกัน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ที่ไทยบีบแตรใส่กันไม่ได้ เพราะจะทำให้เขม่นกัน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันดีใจมากที่เห็นว่ายูนิสนุกกับการมาเที่ยวเมืองไทย และได้หลีกหนีจากนรกของเวียดนามด้วย ที่นี่จะเป็นสถานที่ที่ดีที่จะทำให้เธอผ่อนคลายจิตใจ และคลายความวิตกกังวลไปได้สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เพื่อนๆดูแล้วคิดเห็นเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้าง ก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าชอบ ถ้าใช่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ